อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของระบบการคมนาคมขนส่งของประเทศไทยนะคะ หลายคนก็อยากจะไปรถไฟทางคู่สายทางขอนแก่นทางนู้นนะ ทางเรียกว่าไปสู่อะไรล่ะ ลาวก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็เรียกได้ว่าโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน เจ็ด เส้นทางเนี่ย ระยะทางประมาณ เก้าร้อย กว่ากิโลเมตร ก่อสร้างแล้วเสร็จ สาม เส้นทางแล้วค่ะ มีชุมทางฉะเชิงเทรา ไปคลอง สิบเก้า ไปแก่งคอย อันนี้ หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร ชุมทางถนนจิระไปขอนแก่น อันนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร แล้วก็ช่วง มาบกระเบาไปชุมทางจิระ อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ส่วนอีก สี่ เส้นทางก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ คาดว่าแล้วเสร็จแล้วเปิดให้บริการภายในปีนี้ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีโครงการรถไฟสายใหม่ สอง เส้นทางด้วยกันค่ะ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ บ้านไผ่มุกดาหารนครพนมนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าใครที่เป็นสายนักเดินทาง โดยเฉพาะสายรถไฟเนี่ยก็จะเห็นในเรื่องราวของการ ก่อสร้างอยู่นะ สายใต้ก็ก่อสร้างอยู่ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเรื่องของรถไฟความเร็วสูงก็จะขยับปรับสี่สายเลยนะ มีอีสานเหนือตะวันออกแล้วก็ใต้ ตอนนี้ก่อสร้างแล้วสองสายนะคะ มีกรุงเทพหนองคาย อันนี้ให้เรียกง่ายๆได้เลยว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีนค่ะ ก็อยู่ช่วงเฟสหนึ่งกรุงเทพนโคราชอยู่นะ กรุงเทพนครราชสีมา อีกสายนึงก็คือสายตะวันออก อันนี้ชัดเจนใน อี อี ซี นะคะ เพราะว่าต้องการเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ตอนนี้มีกรุงเทพตราด แล้วก็ดอนเมืองสุวรรณภูมิ อู่ตะเภานะคะ แล้วก็อู่ตะเภาระยองตราด ซึ่งเป็นเส้นทางที่อยู่ระหว่างการศึกษาอยู่ แต่ว่าตอนนี้เฟสหนึ่งเนี่ยก็คือ เริ่มแล้วใช่ไหม ส่งมอบปรับพื้นที่เรียบร้อยก็คือดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภานะ สามสนามบินที่ อี อี ซี อันนี้ประโยชน์คือ ทางภาครัฐเนี่ยก็ยืนยันว่ามันมากกว่าแค่การเชื่อมสามสนามบินนะคะ เพราะมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี แล้วก็เกิดประโยชน์ที่จะต้องตามมาชัดๆเลยก็คือเรื่องของการจ้างงาน เกิดเมืองใหม่เมืองอัจฉริยะ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังภูมิภาค อาเซียน นะคะ ที่ชัดๆเลยก็ไปไหนคะ ลาว มาเลเซีย สิงคโปร์นะคะ ไปถึงจีนได้ด้วย คาดหวังกันไปแบบนั้น นี่คือการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ด้วยรถไฟทางคู่ แล้วก็เป็นวิธีกระจายความเจริญด้วยรถไฟความเร็วสูงของนโยบายรัฐบาลชุดปัจจุบันที่ผลักดันโลจิสติกส์ไทยด้วยระบบรถไฟที่ทันสมัย หลายคนคงมีโอกาสได้ไป เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ สถานี กลางบางซื่อใช่ไหมชื่อจริงก็คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรใช่ไหมคะเป็นยังไงกันบ้างเนาะเราได้พบกับความทันสมัยเราได้พบกับความหรูหราแล้วก็ขบวนรถไฟสายใหม่ๆก็เข้ามาทำงานเพื่อให้บริการประชาชนเรียกว่าใช้เงินอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ